ของดีเจ้า มันแพ เดี๋ยวเฮาจะเอาไปตากไว้ก่อนเนาะ
ตากไว้ครับ
สวัสดีเจ้า ปะกับน้องจอยหวานเจี๊ยบ วันนี้น้องจอยปิ๊กมาแอ่วหาป้อนะเจ้า ตี้พะเยา อี่ป้อก็ใค่อยากกิ๋นลาบจิ๊นควายหาเมาะ ไปเตียวเซาะกาดตังใดก็ตึงบ่มีเจ้า จ๋ำเป๋นได้เป๋นลาบงัว เอ้ย ลาบหยังก็ลาบหมูเหียเนาะ แต่น้องจอยกิ๋นเป๋นลาบสุกเอานะเจ้า น้องจอยกั๋วเป๋นโรคหูดับ
เอาบ่แก้วแก้ว
ต๋อนนี้เฮาก็จะอั้นหั่นมันหมูนะเจ้า เอาไปจ่าว เอาน้ำมันมันเนาะ เฮาจะเอาไปคั่วกับพริกลาบ จะได้หอมๆ เจ้า ส่วนมันแพนี่นะเจ้า เฮาก็จะต้องเอาตากไว้ก่อนเนาะ หื้อมันอั้นแบบแห้งๆ มาหน้อย มันจะได้กิ๋นลำๆ วันนี้น้องจอยลาบจิ๊นหมูบ่ได้ใส่บะแขว้งสักกำเนาะเจ้า ปกติน้องจอยจะใส่เฉพาะลาบงัวกับลาบจิ๊นควายเนาะเจ้า แล้วแต่เนาะค่ะ มักใผมมักมันเนาะ โอ้โธ่ บรรยากาศตี้พะเยาบ้านเฮาแลงๆ มาก็เย็นใจ๊ได้เหมือนกั๋นเจ้า เจียงใหม่ยังว่าฮ้อนเหลือพะเยาก่อนนะ น้องจอยว่านะ ช่วงนี้เปิ้นก็จะเป๋นหน้าเกี่ยวข้าวกั๋นเนาะเจ้า ป้อน้องจอยก็ก้าหาไปเกี่ยวข้าวแล้วมาตะกี้นี่เจ้า จับพอดีน้องจอยปิ๊กมาบ้านได้กิ๋นข้าวใหม่เนาะ ข้าวใหม่กับจิ๊นลาบเมาะๆ เสียดายขนาดเจ้า บ่มีบ้องข้าวหลามเนาะ ถ้ามีนี่จะเอามาหลามสักกำ สีจะหอมฟุยๆ เลยนะ เอาละเจ้า ลาบของเฮาก็ใก้จะได้เข้าตี้แล้วเนาะ เฮาก็เอาก้อนเลือดเข้าไปอั้นลาบตวยเลยเจ้า โอ้โธ่ ลาบไปลาบมาก็ปวดแขนอะละเหมือนกั๋นนะเจ้า ปะโธ่โธ่โธ่ ลาบเมินๆ เนาะ จะได้เหนียวๆ พริกลาบเอาไปคั่วน้ำมันหอมๆ เจ้า เอามาใส่ในเลือดนี่เลย แล้วเดี๋ยวเฮาก็จะเอาจิ๊นตี้เฮาลาบไว้เนาะ เอามายำหื้อมันเข้ากั๋น แล้วก็ปรุงใส่เกลือสักหน้อยเนาะ หื้อมันมอกเก็มๆ ปะแล่มปะแล่มสักหน้อย แล้วก็ใส่ผักไฟหอมด่วน แล้วแต่เนาะ ใส่ผักตี้เฮามักลงไปเลยเจ้า โอ้ โตโตโต พอดูสีแดงอึมลืมอำลำเลยเจ้า อี้นะ เฮาต้องมีจักโบกจักโบกเนาะ แก้เจ็บแอวสักหน้อย กลนๆ เข้าไปเลยเนาะเจ้า หื้อมันเข้าเนื้อกั๋น ละเดี๋ยวสักกำจะหื้อเสือเฒ่าลองจิมผ่อลอเนาะ ว่าเป๋นจาใดพ่องลำก่อ ป้อน้องจอยนี่มักขนาดเนาะเจ้า ลาบดิบนี่นะ
ถ้าจ๋ำแก่จะตำแก่ใส่
เผ็ดหน่อย เผ็ดแน่ เผ็ดแน่ แต่เกลือจ๋างน้อย
จะใส่ก่อน ใส่น้ำปลามันจะคาว
อะละละลอ ลาบจิ๊นหมูเฮาก็ได้ละเนาะ อี่ป้อกิ๋นจิ๊นหมูดิบ ส่วนน้องจอยจะเอาไปคั่วกิ๋นนะเจ้า แล้วเดี๋ยววันพูกอี่ป้อจะปาน้องจอยไปผ่อน้ำฮูนะเจ้า มันเป๋นน้ำตกตี้บนดอยบ้านน้องจอยนี่เองเจ้า ฝากติดต๋ามผลงานน้องจอยตวยนะเจ้า เดี๋ยววันพูกจะเอาบรรยากาศธรรมชาติธรรมชาติมาฝาก